ยสิตายแล้วเนี่ย อาบุตรากับเพื่อนมา ข้าในน้องสากล นางจะอยู่วอนวอนนางจึงอยู่วันวอนคิดน้ำลูกกันอ่อนน้อย ที่ไปเอาทำเอ อย่าอยู่โดนนั่นละนะ พี่ชาย เอ้ยน้อง น้อง พี่กด เจ้าสั่งมาใจโหดหายคิดยังไงบ่ต้องตึกแท้โดยสามัญสำนึกเม่นบ่มีผู้ใดค้ำเละบ่มีผู้ใดกล้าดอกหมากะหักลูกหมาอีกไก่กามันยังเลี้ยงลูกของมันจนเติบใหญ่ เม่นพี่คิดจังไหนเม่นเพจจังไหนคือเมจังสันบ่มีข้อกรุณาแก่คุณพี่เฝ้าแปลวลูกกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้เฝ้าแปลวลูกไม่น้องเดี๋ยวนี้แปลวลูกไม่น้องเดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่าจะให้ อย่าจะให้พี่ขึ้นไปเอาถอลาเอ้ยสามา
ไปเอาลูกไปเอาลู ก
แต่พี่เอาไปกลับไปเอาจังได้แต่อายยางมาอายกันยังสิบ่มีแห้งยางมาจนนั่นล่ะ
เอาเจ้าไปเฮ็ดหยังเจ้าว่างลูกเฮ็ดหยังเจ้าทิ้งลูกเฮ็ดหยังเจ้าอันนี้สาวผีบ้าหรือว่าเจ้าอันเฮ็ดไม่ได้สั่นบอกเหรอเจ้าจังไปปะปล่อยลูกทิ้งแล้วเจ้าเฮ็ดไม่ได้สติเหรอป่านนี้แล้วมันเสียได้ยุติบัตินี้
สัวให้พี่ขึ้นไปอีกพี่ก็ สิให้อายย่างไปย่างมาอายกระตายนะอยากมาบัดดีเอ้ยข้าวปลาน้ำอาหารการกินเฮาก็หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอายกลับไปก็มาอายกระตายนอนสามารถบัดดีเอ้ย
พี่ คันลูกตายน้องก็สิอยู่ได้จังไหนคุณพี่คันลูกตายแล้วน้องสิอยู่ได้จังไหน สงสารสามาบดีเนี่ยเถิดสงสารฉันเนี่ยพี่
อ่ะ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 พาซะ
สงสารเมียเนี่ยถอยน้องไหวน้องก็ไหว
เศร้าห้องเศร้าห้อง
อย่าเสพบาปเมียหลายอายอย่าเสพบาปเมียเถอะ มันบ่ตายดอกคุณพี่กันเจ้าแม่บัดนี้น้องนี่สิขันอาสาอุ้มเองไปเจ้าอุ้มดอกไปเจ้าเมื่อยดอก
เจ้าจะอุ้มนะนะ
ฮะ
จะอุ้ม
จ้าน้องอุ้มแท้ๆละเอามาไปเอาลูกมาไป
เอ อ เออ เศร้าห้องซากะสัน
จ้าจ้าจ้า
เออเดี๋ยวไกลไปเอาเลือโตนโยมเอ้ยบ่ได้สงสารเมียสงสารเออบ่ได้สงสารลูกสงสารเมีย เมียข่อยเป็นแต่ผู้งามอยู่สิกลับไปตามใจไปเอาก่อนเออรออยู่นี่ล่ะ <laughs> กกลับตามใจเจ้าแหละ อากนังนิต วาอาเนสีฝ่ายว่านายโกตุ ได้ฟังคำอ้อนวอนของศรีภรรยาแล้วจึงคืนเปาบุตรตามคำอ้อนวอน นายโกตุได้ทำอย่างนั้นอยู่